ตัดตีนเห็ดกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ได้สองคุถังเล็กนะคะ วายแล้วค่ะ เห็ดวายแล้ว ขาลงแล้วค่ะ วันนี้ได้ประมาณ 4 กิโล 5 กิโลนี่ค่ะ ประมาณนี้ไม่เยอะ วันนี้จะมาคุยให้ฟังเรื่องการเพาะเห็ดฟางในร่มกับกลางแดดนะคะ มีคนคอมเมนต์มาถามนะคะว่า เพาะกลางแดดกับในร่มอันไหนดีกว่า <coughs> อันนี้เปรียบเทียบแล้วก็ทดลองเพาะแล้วนะคะ เพาะทั้งกลางแดด เพาะทั้งในร่ม ขนาดว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะ เปรียบเทียบให้ดูแล้ว ผลสรุปได้ดังนี้นะคะ เพาะเห็ดฟางในร่ม ดอกตูมเท่ากันเมื่อวานเย็น นี่เราเก็บตอนเช้า มันจะมีเห็ดบานอยู่ไม่กี่ดอก แปลงนี้เพาะในร่มใต้อาคารที่เราเพาะอยู่ประจำนะคะ อันนี้คือ เพาะกลางแดดเห็นไหม มีแต่ฟาง เอาฟางคลุม เพาะกลางแดด ดอกตูมนับเม็ดได้ มีแต่ดอกบาน เมื่อวาน ดอกขนาดนี้ค่ะ ดอกขนาดนี้เท่ากันทั้งในร่มทั้งกลางแดด มันไม่พอเก็บนะ เก็บตอนเช้า อันนี้พอมาเก็บตอนเช้าเห็นไหม ได้แต่ดอกบานๆ ดอกตูมได้ไม่กี่ดอกเอง มีแต่ดอกบาน ผลสรุปให้ฟังนะคะว่าเพาะเห็ดฟางใต้อาคารใต้ร่มไม้ ดีกว่ากลางแดด กลางแดดนี่ขนาดว่าอากาศเย็นนะ อุณหภูมิกลางคืนเย็น กลางวันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็ยังขนาดนี้นะคะ ยังบานเป็นกระด้ง ถ้ามันร้อนจริงๆ จะขนาดไหน ไม้โค้งต้องปรับให้สูงนะคะ กลางแดด แต่ทีนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าทางนี้คิดว่าในร่มดีกว่า คุมอุณหภูมิได้ดีกว่า เห็ดจะบานช้ากว่า กลางแดด กลางแดดนี่เอาไม่ทันเลย บานหมดแล้วค่ะ ในร่มยังว่าได้ดอกตูมเยอะอยู่ ดอกบานมีไม่กี่ดอก แต่กลางแดด ดอกตูมนับดอกได้เลย นอกนั้น บานหมดค่ะเนี่ย บานหมด เมื่อวานดอกแค่นี้นะคะ เราคิดว่าเก็บตอนเช้ามันทัน นี่เก็บตอนเช้านะ 6 โมงกว่า ยังได้บานขนาดนี้ เห็นไหม บานแบบนี้ มือใหม่ที่เข้ามาเพาะเห็ดฟางนะคะ ขอแนะนำเลยว่าถ้าเป็นไปได้ ให้ทำเพาะใต้อาคาร หรือว่าถ้ากลางแดด กลางแดดนะคะ กางสแลน สแลนต้องสแลนสองชั้นนะ อย่าไปชั้นเดียว ชั้นเดียวก็ไม่ได้ สองชั้น แล้วเราก็ไม่ต้องเอาฟางคลุมนะคะทำใต้สแลน เราใช้ผ้าฟางสีฟ้าคลุมค่ะ ได้อยู่ค่ะ แต่ถ้ามีฟางก็เอาฟางคลุมก็ดีเหมือนกัน คลุมบางๆ ไม่ต้องคลุมหนา ก็ ควบคุมอุณหภูมิความร้อนนะคะ ถ้าไม่มีฟางก็ผ้าฟางสีฟ้าคลุมอีกชั้นหนึ่ง ทดลองแล้วไม่ชอบเลย เห็ดกลางแดดชอบในร่มมากกว่า เก็บทัน แล้วก็ไม่ได้บานไว สรุปให้ดูแล้วนะคะ ทดลองให้ดูแล้วว่ากลางแดดเป็นแบบไหน บานเป็นกระด้งเลยค่ะ เก็บไม่ทันค่ะ อันนั้นว่าเก็บแต่เช้านะยังบานหมด ในร่มนี่มีเห็ดบานไม่กี่ดอก เห็นไหมนะ เห็ดไอ้กลางแดดนะคะเนี่ยเพาะอยู่กลางแดดกลางแจ้ง สู้ในร่มไม่ได้ค่ะ ในร่มสบายเพาะสบายทำงานไม่เหนื่อย เวลาหน้าร้อนสุดๆ เราก็เห็ดเราออกดี ดอกโต แต่คนเพาะกลางแจ้งเนี่ยเดือดร้อนนะ ดอกเล็กแล้วก็บานเร็ว จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ตัดตีนเห็ดก่อนค่ะ